ซิโก้ป่ะ
ยังอยู่ในลู่วิ่งและสนามฟุตบอลนะคะ เสื้อเขียวม.3 ถอยไปถอยไป ยังอยู่
วันนี้ทำอะไรครับทำอะไรครับ
และสนามฟุตบอล
วันนี้ทำอะไรครับ
เท่าที่มึงเห็นอ่ะ
ส่งเสียงกรี๊ดได้ค่ะ
ก็มันมาถอยอ่ะ
คณะนักฟุตบอลนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยชุดพรีโอลิมปิกนะคะ
พี่ฟ้าถือหน่อย
U23 สีฟ้าสดใสนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆมาถึงพะเยาพิทยาคมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับ
เจ๊ยอง
พี่
ไม่อย่างไรเนี่ย
มึงอ่ะขอเลยขอลายเซ็นหน่อยครับ
เพราะว่าไม่คำว่าไม่ได้หรอก
มึงลองพูดไปเลยนะ
นะคะขอพื้นที่ด้วย ขอพื้นที่ด้วยนะคะ
อ้าวปีคนนี้มาจากไหนวะ
ไหนได้ไหมคะ
มาแล้ว
นักกีฬาไทย
ขอเป็นเสียงปรบมือด้วยนะคะเป็นเสียงปรบมือต้อนรับคณะ
ที่ตองโด
ติเจมันติเจ
เต็มที่เลยนะคะ เต็มเลยค่ะส่งเสียงให้เต็มที่ค่ะปล่อยแล้วค่ะ
ขอทางหน่อย มาแล้วชนะเทพมาแล้ว
ชนะที่ไปแล้วขอเลย
ถือนะ
ใครวะ มึงอะไร
โอ้มากล้อง อยากได้ไม่เห็นถือ
ใครเป็นคนหายเนี่ย
ขอเขาขอได้ใบเดียวนะกล้องนะ
ก็ถือไว้สองใบอะ
มาแล้ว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 ล้ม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  ถ่ายรูปถ่ายรูปมา ครับ
ถอยถอย
เขาว่าเขาไม่ว่าแล้วแบบ แต่มือไอ้เหี้ย
ความรู้สึกของ
ไม่ตีเจ็บขาอะ ไปแล้ว เรียบร้อยครับมาฮือกับมือ
โคตรยาว ไปแล้ว